พี่ก๊อฟพี่ก๊อฟ
ครับ
จัดสเปค NAS ให้หน่อยค่ะพอดีว่ามีลูกค้าสอบถามเข้ามา ลูกค้าค่ะ เขาเป็นออฟฟิศ SME ทำเกี่ยวกับ production งานตัดต่อ มี user ประมาณ 20 คนค่ะ เดิมอ่ะเขาใช้เป็น external hard disk มีข้อมูลประมาณ2เทราไบต์ค่ะ และทีเนี้ยเขาอยากจะอัปเกรดให้มาใช้ NAS อะค่ะ แนะนำ NAS หน่อย
จัดไปเลยสิครับตัวนี้ DS 925 ครับผม นี่เลยเป็นตัว NAS ตัวใหม่ของ Synology เนาะเพิ่ง launch ออกมาเลยนะครับ และนี่ก็คือ accessory ที่เราจะแนะนำ นะฮะก็ตัว DS 925 เนี่ย โดยสเปคเขาอะครับเขาจะให้ CPU ที่เป็น Ryzen AMD เนาะก็ แรมตัวเครื่องให้มา 4 แต่สามารถอัพได้สูงสุดถึง 32 ก็คือใส่ 16 2 สล็อตได้เลยนะครับ แล้วก็ตัวเนี้ยมันจะรองรับฮาร์ดดิสก์ก็คือของ Synology เนาะก็จะมีขนาดตั้งแต่2เทขึ้นไป ก็ไล่ขึ้นไป 2 2เท 4เท 6เทนะครับ ตัวนี้ก็ 6 เทนะครับ ประมาณนี้ ในคำถามที่เป็นเกี่ยวกับการตัดต่อเนี่ย เราก็จะมีในส่วนของแรมนะฮะ แรมก็จะเป็นของ Synology เหมือนกันนะครับ ก็สามารถใส่เข้าไปได้เลย รวมถึง SSD SSD ตัวนี้ถามว่าเอามาใส่ทำไม ก็คือเอาไว้ใส่ในกรณีที่เราจะตัดพวกงานต่างๆครับ เขาจะมีการ buffer นะฮะ เราต้องใส่เข้าไปใน NAS เพื่อที่จะให้มัน buffer อ่านเขียนเร็วขึ้นนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ ในส่วน Service ของ BeeNAS นะครับ เราจะมีในส่วนของออกแบบระบบติดตั้ง on-site นะครับ แล้วก็สอนการใช้งาน รวมถึง Service MA แล้วก็ Remote Section นะครับ ก็ หากใครสนใจก็สามารถติดต่อนะครับ @BeeNAS เพื่อที่จะพูดคุยสอบถามรายละเอียดต่างๆ ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวเราก็ไปกันเลยนะครับ สวัสดีครับ